คนแก่นั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปดูถูกทุกคนก็ต้องแก่และถ้าเราพิจารณาตามความเป็นจริงไม่หลอกตัวเองวันหนึ่งเราก็จะแก่เฒ่าแก่ชนิด ที่เรียกว่าไม่มีใครสนใจช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในที่สุดก็จะกลายเป็นปัญหาอยากตายก็ไม่ได้ตายสมหวังนั่นก็เป็นความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งยวดนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาว่าเราไม่ควรที่จะเวียนว่ายตายเกิดไม่ควรที่จะทุกข์ทรมานอีกต่อไปหากเราเป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณนี้ก็ทำให้เรานั้นมุ่งมั่นยามให้เรานั้นเกิดความเข้มแข็งทำให้เราเกิดความไม่ท้อถอยเป็นผู้ที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่การพ้นทุกข์เหมือนที่พระพุทธเจ้าและเหล่าอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงเขาก็เคยเป็นอย่างเรามากลายเป็นผู้พ่ายแพ้มาเป็นผู้หลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาแต่ในที่สุดเขาก็เห็นว่าเป็นโทษเป็นภัยเขาจะไม่ยอมอีกแล้วเขาจะไม่ยอมเป็นทาสของการเวียนว่ายตายเกิดอีกเขาก็จึงมีความตั้งอกตั้งใจทำลายอาสวะกิเลสในที่สุดญาณก็จะเกิดขึ้นทำให้มีสติทำให้ได้พิจารณาทำให้เป็นผู้ที่มีพลังจิตทำให้มีความขยันหมั่นเพียรกลายเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เป็นอุเบกขายอมรับความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรของใครเป็นเรื่องของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นผู้มีสมาธิตั้งมั่นในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ไม่กิเลสทั้งหลายทั้งปวงประคองตัวอยู่ในแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนนี่ก็จึงเป็นเรื่องของสติที่หัวใจของการเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์ผู้ประเสริฐจะต้องรักตัวเองรักตัวเองก็อย่าได้ทำให้ตัวเองต้องกลับมาทุกข์อีกหลายคนก็คิดว่าแค่แค่เกิดแค่เจ็บแค่แก่แค่ตายพลัดพรากผิดหวังก็ไม่ยากอะไรแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่มีเพียงแค่นั้นพอใครก็ตามยังมีอุปนิสัยแห่งความโลภก็จะกลายเป็นเป็นเปรตเป็นอสุรกายใครก็ตามมีอุปนิสัยแห่งความโกรธแห่งความที่มีแต่โทสะก็จะไปเป็นสัตว์นรกถูกเคี่ยวเข็ญถูกทำร้ายทำลายถูกทุบตีใครก็ตามเป็นผู้มีอุปนิสัยแห่งความหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานกับการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราไม่ใช่มีแต่ความเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นที่เป็นทุกข์เราจะต้องรับผิดชอบหลังจากที่เราตายภาคจิตใจเรายังมีเรื่องของกิเลสที่ค้างคาอยู่ไม่สามารถกำจัดออกไปได้แต่ถ้าเราตั้งอกตั้งใจรักตัวเองไม่ต้องเกิดอีกแล้วจะต้องหนีการทุกข์ทรมานให้จงได้ก็มีแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนมีสติในกายในเวทนาในจิตในในธรรมจงตั้งใจและระมัดระวังในสิ่งต่างๆที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่าได้ต่อยอดอย่าได้เอามาคิดพัฒนาเป็นเรื่องเป็นราวจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาเราจะต้องดับลงไปการที่เราได้มีโอกาสฝึกฝนที่เราได้ เรียนรู้ตามที่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เห็นปัจจุบันเช่นเราเห็นกายเราก็มีการจดจ่อในที่สุดเราก็เกิดความชำนาญเราก็จะใช้กับอายตนะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระทบตากระทบหูกระทบจมูกกระทบลิ้นกระทบกายกระทบใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีสติและรู้ทันและก็ให้ดับลงไปก็จะกลายเป็นผู้มีจิตใจไม่เปิดโอกาสที่กิเลสเข้ามาพอกพูน ในที่สุดกิเลสที่มีอยู่ในกายในใจก็จะทยอยที่จะอ่อนแรงและก็ตายไปกิเลสใหม่ก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเราก็จึงกำจัดอาสวะกิเลสได้ง่ายหากเรายังปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยอายตนะก็กลายเป็นเพิ่มพูนให้กิเลสเข้ามามากมายขึ้นกว่าเดิมอีกก็จะกลายเป็นปัญหาและความเดือดร้อนก็จะตกอยู่กับเราวันนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้มีบุญมีกุศลมี บารมีมีปัญญาได้สร้างกุศลมาจึงได้มีโอกาสได้รู้ในสัจธรรมได้รู้ในความเป็นจริงว่าเรามีโอกาสรอดหากเราตั้งใจทำและเราจะต้องเป็นผู้ทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากทุกข์ก็จึงเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อไม่มีกิเลสบุญก็จะเกิดขึ้นมากมายนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงเขาก็ทำกันเราก็ควรจะกลายเป็นผู้ประสบผลสำเร็จอานิสงส์ผลบุญที่ได้ตั้งใจทำบุญทำกุศลในวันพระด้วยการถวายทานรักษาศีลได้การเจริญภาวนาด้วยการฟังธรรมด้วยการปฏิบัติธรรมนี้จะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ทำให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภเงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ